เนี่ย duck เป็ดเนี่ยใช่ไหมเป็ดใช่ปะโอเคเนี่ยตัว D พิมพ์เล็กนี่ ใช่ไหมนี่มาเขาให้เขียนตัว D พิมพ์เล็กเขียนสิ
จากนั้นเมื่อกี้
ขีดเส้นตรงก่อน
เขียนเส้นตรงลงมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเส้นตรงลงมาก่อน
ต่อไป
แล้วก็ ยังไงต่อสิ แล้วก็ ตามหัวมันออกไปอย่างนี้ นี่ไงตัวดีดูดิเหมือนป่ะดูดิ
แบบนี้
ดูดิเหมือนป่ะ
แม่มันไม่ได้กลางเลย
เหมือนป่ะ
เหมือน
เหมือนกันเลยใช่ไหม ใช่ป่ะเหมือนกันเลย มาอันนี้ตัวอะไร W ใช่ไหม ดูดิมีไหม W มีไหมดูสิ มีป่ะไม่มี
ขอดู
ดูสิมีนี่ไง นี่ไงนี่ไงเต็มเลยใช่ป่ะ มา เขียน
ไปดู
เหมือนตัวพิมพ์ใหญ่แต่มันตัวเล็กลงใช่ไหม
จะบอก
ใช่ครับใหญ่ขึ้นหน่อยดิตัวมันหางไม่เท่ากัน มันพิการอ่ะ
มันพิการไง
เอามานี่ตัวทีนี่ตัวทีพิมพ์เล็กนี่ตัวที
ป๊าเหมือน
โทโรโทโรใช่ไหมโทโร
ป๊าดูให้มันเหมือนกล่องไหม
เหมือนปะเหมือนก็เนี่ยตัวทีพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กเนี่ย
ป๊าป๊า
อันนี้พิมพ์ใหญ่เป็นอย่างนี้เห็นไหม อันนี้พิมพ์เล็กไง
ป๊า ป๊า
ครับ
ป๊าป๊ารู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าป๊าป๊าต้องพูด
ไม่เหมือนกันอันนี้คือพิมพ์เล็กอันนี้ตัวพิมพ์ใหญ่ไง
ป๊าป๊าต้องพูดว่ามันเป็นพิมพ์ใหญ่ว่าเหมือนถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ถ้าเกิดมันเขียนเป็นแบบนี้ก็เหมือนกันแต่ป๊าป๊าต้องพูด
เหมือนกันครับแต่มันเป็นอันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์เล็กเฉยๆตัวทีเนี่ยทีเนี่ยตัวทีเงี้ยตัวทีเงี้ยขีดเส้นตรงก่อน ตัวทีพิมพ์เล็ก
ตรงไหน
ขีดเส้นตรงก่อนเนี่ยตัวทีตรงนี้ขีดเส้นตรงก่อนใช่เหมือนไม้กางเขนอะ
ตัวเนี้ยเหรอ
ขีดเส้นตรงก่อนตัวทีตรงนี้
ต้องงมก่อนใช่ไหม
เส้นตรงลงมาก่อน ให้มันสูงๆเท่ากันดิ แล้วก็
สูงมันก็เป็น
ไม้กางเขนแค่นี้ไงใช่ไหม เนี่ยอันนี้คือพิมพ์เล็กใช่ป่ะนี่พิมพ์ใหญ่มันจะหัวอยู่ข้างบนหัวใช่ไหม ใช่ป่ะเนี่ยอันนี้พิมพ์เล็กใช่ไหมอยู่ข้างล่างใช่ไหมอันนี้พิมพ์ใหญ่อยู่ข้างบนหัว ใช่ป่ะ